สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ เรามาดูดวงกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ภาพรวมดวงชีวิตนะดวงชะตาของชาวราศีมีนหรือว่าลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ยังคงต้องย้ำอยู่นะว่าการทำนายเนี่ยไม่ได้เป็นรูปแบบการเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เวลาตอนที่รับฟังรับชมอะค่ะอยากจะให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลยอะนั่นก็คือในเรื่องของความคิดและการกระทำนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกถูกอกถูกใจจริตตรงกันแม่นยำโดนใจก็อย่าลืมนะ พิมพ์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะ อัปเดตคลิปตลอดเดี๋ยวมาเลือกไพ่กันสักนิดหนึ่งนะคะ12ใบ12ภพเรือน12เหตุการณ์ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11และ 12เรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่อยากจะดูนะโดยการอ้างอิงจากช่วงวันเกิดก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 13 มีนานะคะ ถึงวันที่ 12 เมษาแต่ถ้าเกิดใครรู้ลัคนาตัวเองอยากจะดูรูปแบบลัคนาก็สามารถดูได้มาดูหน้าไพ่กันสักนิดหนึ่งนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิดต่อมาค่ะตำแหน่งการเงินกระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูกันตั้งแต่ใบแรกรู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้ถ้าเกิดไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นแบบนี้มองว่าชาวลัคนาราศีมีนนะค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความคาดหวังหรือการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกัน ความรู้สึกที่เรารู้สึกต่อตัวเอง มันอาจจะมีในเรื่องของเหตุการณ์การตัดสินใจการทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่น่าทำแบบนั้น ฉะนั้นณตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีมีนพยายามที่จะแก้ไขนะคะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าลืมนะคะว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมีดาวประจำตัวนะคะ ก็คือดาวประจำราศีเนี่ยคือกำลังของดาวพฤหัส ฉะนั้นบางทีเวลาตอนที่เราทำอะไรเนี่ย บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเราคิดเยอะเราคิดช้า แต่เมื่อไหร่นะคะที่ชาวลัคนาราศีมีนตัดสินใจที่จะทำเนี่ยเราทำเด็ดขาดแน่นอน แต่ข้อเสียมันคืออะไรอ่ะ มันไม่ถึงที่สุดแล้วมันไม่ยอมทำนะคะ ขอขยายอีกใบหนึ่งแล้วกันนะสำหรับตำแหน่งนี้ มือถือสากปากถือศีลอาจจะมีในเรื่องของคำพูด ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของแบบการดูถูกนะคะ หรือว่ามีคนที่เหมือนกับเขาพยายามที่จะสอดส่องชีวิตของเราว่าชีวิตของเราเนี่ยจะก้าวหน้าแล้วก็จะเป็นแบบไหน หรือว่าบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราใส่ใจคำพูดของคนอื่น จนเรารู้สึกว่าคำพูดเหล่านั้น หรือคำดูถูกเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ชาว ลัคนาราศีมีนอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะลุกขึ้นมาเป็นคนใหม่นะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยณตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าปัญหามันคืออะไรซึ่งนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาเรื่องเงินดูตำแหน่งวินาศมันขึ้นมาว่าเงินน้อยก็ต้องระวังนะคะในช่วงเวลานี้ในช่วงเดือนนี้เนี่ยยังคงต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเสียเงินการจ่ายเงินนะคะการแบบต้องมีในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกยิบย่อยขึ้นมาตลอดเวลาอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่เตือนแต่เอาเป็นว่าในเรื่องของแรงพลังการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มาพูดวิพากษ์วิจารณ์เราต้องบอกไปเลยว่าเราไม่ได้แบบเก็บมาคิดมากนะคะแล้วทำให้บั่นทอนตัวเองสิ่งที่มันดีก็คือว่าบางทีเราได้ยินอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะแบบไม่ต้องถึงขนาดใครมาพูดมาว่าอะไรก็ได้แต่บางทีเราเห็นใครสักคนนึงที่เขาประสบความสำเร็จอะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย วันนั้นน่ะหรือ ในอนาคตน่ะมันจะต้องมีฉันอยู่ในนั้นแน่นอนพอมันมีในเรื่องของความคิด inner แบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าตัวเราเองเนี่ยเราจะไม่ได้ฟังใคร จะฟังหัวใจตัวเองหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการคิดอยากจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมบางทีคิดอะไรแบบเนี้ยบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยดูแบบแปลกแหวกแนวไม่เหมือนคนอื่นเนาะมันจะ work เหรอมันจะดีเหรอมันจะไหวเหรอเฮ้ยไม่เอาดีกว่าอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีในเรื่องของแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้เราไม่สนใจอะไรอะเราพร้อมที่จะเริ่มต้นเราพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆที่ปิ๊งบอกว่าพร้อมจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมาดูตำแหน่งนี้นะ อันนี้น่าสนใจอะ ตำแหน่งนะคะปุตตะเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดอะ มันดีตรงที่ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงในเรื่องของการที่เราเนี่ยมีในเรื่องของแผนสำรองในชีวิตบางคนอาจจะมีในเรื่องของความคิดการที่จะทำอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือว่ามีในเรื่องของไอเดียต่างๆตัวเราเองจะไม่ได้มองแค่ในภาพของความสำเร็จหรือนะคะตัวเราเองไม่ได้มองในเรื่องของสิ่งที่มันสวยงามเรามองลึกถึงปัญหาเรามองลึกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ไอ้ความโชคดีมันเหมือนกับว่าเราตั้งรับเอาไว้แล้วเรารู้ว่าณเวลานี้ถ้าเกิดคิดอยากจะลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ง่ายแน่นอนแต่สิ่งที่มันดีก็คือว่า1เรามีสติในทุกๆอย่างที่เราทำ2เรามีคนช่วยเหลือนะคะสังเกตไหมอันนี้จะเป็นต้นโพนะค้ำโพมก็เป็นต้นโพเราเห็นอยู่แล้วอันนี้เป็นใบโพแต่มันมีไม้ค้ำแปลว่ามันมีในเรื่องของการที่จะมีคนช่วยเหลือคน support คุณอยู่เสมออยู่เรื่อยๆคุณลองสังเกตนะชีวิตคุณเนี่ยมันเหมือนกับจะล้มมันเหมือนกับจะไม่รอดแต่สุดท้ายแล้วมันก็รอดทุกครั้งฉะนั้นไพ่อ่ะก็ยังมา confirm แล้วก็ยังบอกคุณอยู่เสมอว่า ทำไปเถอะนะคะรวมถึงในเรื่องของการทำความดีถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าตัวเองทำดีแล้วนะคะพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้มันดีนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่ช่วยเหลือคนอื่นตลอดเนี่ยณเวลานี้เนี่ยในช่วงเวลานี้โอกาสนี้เดือนนี้เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของการที่จะเป็นผลตอบแทนจากการที่คุณเนี่ยทำดีหรือคอยช่วยเหลือมาตลอดมันเลยทำให้ในช่วงเวลานี้ที่คุณต้องการขอความช่วยเหลือจากใครหรือคุณต้องการให้มันมีบางสิ่งบางอย่างดลบันดาลทำให้คุณคิดคุณทำอะไรแล้วมันสำเร็จเนี่ยมันมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นเห็นไหมมันดีมากๆเลยนะ ดูสิไอ้เรื่องรูปแบบเดิมๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ผลนะคะอันนี้ต้องย้ำนิดนึงที่บอกว่ารูปแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ได้ผลปิ๊งเอามาเชื่อมโยงกับใบนี้ด้วยก็คือตำแหน่งกรรมะงานหลักภาระหน้าที่สิ่งที่เราทำเป็นหลักมันมีคำว่ามัวเมาทำได้ไหมแต่มันทำได้แบบ เรื่อยๆเอื่อยๆถ้าเกิดคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าจะเป็นอินฟูทำอะไรต่างๆในเรื่องของการค้าขายก็ดีนะคะ ออฟไลน์ออนไลน์นะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณทำแบบเดิมทำได้ไหมทำได้แต่ผลลัพธ์อ่ะมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับ อารมณ์ค้าขายขายของวันนี้ขายดีมากเลยอีกวันหนึ่งขายไม่ดีใจคุณมันก็จะแกว่งมันก็จะนิ่งอย่างเงี้ยตลอดเวลาเพราะว่ามันคาดเดาชีวิตไม่ได้แต่ถ้าเกิดนะคะตัวคุณเองเนี่ยปรับเปลี่ยนหรือว่ากล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆลองเปิดรับโอกาสใหม่ๆนะคะลองในเรื่องของการทำอะไรที่ตัวเองไม่ถนัดเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตเกิดขึ้น <laughs> อันนี้ถือว่าดีนะปิ๊งมองว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีลูกนะตำแหน่งนี้มันจะเป็นตำแหน่งที่ขยายเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพคนในครอบครัวแต่ว่าจะเป็นบริวารมีเจ็บป่วยไหมมีเจ็บป่วยนะคะก็ต้องระมัดระวังถ้าเกิดใครมีลูกใครมีหลานยังเด็กอยู่ก็ต้องระวังในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเฝ้าระวังกันไปนะคะงานยังคงหนักหน่วงอยู่เดี๋ยวขอกลับไปในเรื่องของงานนิดนึงแล้วกันนะขอไพ่ขยายเพิ่มเติมอ่ะทำไมมันดูห่อเหี่ยวหัวใจเหลือเกินนะ รู้สึกว่าเราทำงานเนี่ยมันทำไปได้เรื่อยๆสบายๆแต่ว่ามันเหมือนกับ passion หรือว่าในเรื่องของพลังกายพลังใจไม่ค่อยมีแล้วแหละจะมีอะไรเกิดขึ้นล่ะไหนดูซิงั้นบอกนิดนึงแล้วกันมันอาจจะเหนื่อยหน่ายในเรื่องของคนค่ะเหนื่อยหน่ายเรื่องของคนที่อาจจะมีในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนที่เรารู้สึกอึดอัดใจได้ทำงานกับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคหรือบางทีบางคนอาจจะเจอหัวหน้างานจุกจิกบางคนทำอิสระจริงแต่ก็อาจจะเจอคนที่มาดีลงานด้วย เขาอาจจะเยอะสิ่งกับเราอะไรแบบนี้นะคะมันเลยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมันเลยกลายเป็นว่าทำได้แต่ว่าไม่ได้มีในเรื่องของเป้าหมายนิดหนึ่งนะอ่ะขยายอีกสักนิดหนึ่งนะคะพระคุ้มครองอ่ะอยู่คนเดียวเข้าไว้สงบสงบเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะใจเย็นๆปิ๊งเชื่อว่าทุกอย่างมันมีทางออกอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดเราเลือกเส้นทางเดิมคำตอบมันก็จะเป็นแบบเดิมแหละฉะนั้นใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยลองนะคะสิ่งที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนหรือสมควรที่จะถึงเวลาในเรื่องของการเปลี่ยนนะเพราะว่าอะไรถ้าเกิดคุณคาดหวังในเรื่องของการเงินแล้วคุณทำแบบเดิมมันยังไม่ได้ นะถ้าเกิดคุณต้องการเปลี่ยนอ่ะคุณต้อง กล้าพลิกชีวิตต้องกล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะว่าการเงินเนี่ยมันขึ้นมาอย่าล้ำเส้นแปลว่าอะไรการเงินมันค่อนข้างที่จะตึงอ่ะการเงินมันค่อนข้างที่จะเครียดนะคะสิ่งที่ไพ่บอกมามันเหมือนกับว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายคือตอนนี้อาจจะหมายถึงว่าเวลาตอนที่มีในเรื่องของรายรับเข้ามาคุณก็จะมีรายจ่ายพอๆกับรายรับอาจจะมีเงินเก็บไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไหนดูซิ ไพ่กำลังจะบอกอะไร มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกนะคะเมื่อครบวงจรมีการจ่ายไปกับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะมีในเรื่องของยอด อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องจ่ายประจำปีอะแล้วตอนนี้มันเดือนอะไรแล้วล่ะมันเดือน7แล้วถูกไหมบางทีคุณอาจจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการเงินช่วงสิ้นปีด้วยเอาขยายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะคะอย่าเพิ่งไปลงทุนอย่าเพิ่งไปทำอะไรเพิ่มเติมนะถ้าเกิดจะลงทุนทำอะไรกับใครก็ให้ลงทุนกับความสามารถความรู้ก็ได้ถ้าเกิดยังคิดอะไรไม่ออกลองดูแล้วกันว่าเราอยากจะหาความรู้ในรูปแบบไหนบางคนชอบทำอาหารบางคนชอบในเรื่องของการแบบ แต่งคลิปทำคลิปหรือแม้แต่บางคนอยากจะทำคลิปนะอย่างที่ปิ๊งทำแบบเนี้ยลงในช่องทางตามสื่อต่างๆอย่างเงี้ยก็ทำได้เอาความสามารถเอาความรู้ของเรามาแชร์ปิ๊งว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะแล้วโดยรวมมาสุดท้ายจะผ่านไปได้ไหมสุดท้ายจะผ่านไปได้แน่นอนนะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ดีถือว่าไพ่เข้ามาเตือน ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนค่ะ ดูทรงแล้วอ่ะไม่ค่อยคบใครเท่าไหร่อ่ะวางตำแหน่งนี้นิดนึง ตำแหน่งสาช้าในเรื่องเพื่อนนะดูสิเพื่อนจะเราไม่ค่อยคบใครเราอาจจะมีความรู้สึกว่าคบเพื่อนแล้วแบบ อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดกายอึดอัดใจอ่ะ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนเก่าเนี่ยน่าจะปลีกตัวเองออกมาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนใหม่ก็ยังมีโอกาสนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของสังคมใหม่ๆแวดล้อมใหม่ทำให้เราเจอคนใหม่ๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนเดิมๆนะช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นักนะคะทีนี้ตำแหน่งอลินะมันไปสัมพันธ์พอบอกว่าเรื่องเพื่อนแล้วตำแหน่งอลิมันมีเลข7นะเนี่ยใบนี้ก็มีเลข7ใบนี้ก็มีเลข7ก็เลยบอกว่าต้องระวังนะคะในเรื่องของการพูดการรับปากการตกลงอะไรกับเพื่อนเนี่ยระวังจะเกิดปัญหาระวังจะผิดใจกันระวังจะทะเลาะกันนะคะส่วนเกณฑ์การเดินทางไม่ค่อยเดินทางไปไหนเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางในช่วงเวลานี้เดือนนี้ก็จะนิ่งไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะคะจะอยู่บ้านเยอะซะมากกว่านี่ดูตำแหน่งพันธุสิเกี่ยวกับในเรื่องของการอยู่บ้านอ่ะคืออยู่บ้านชิลๆแน่นอนบางคนอาจจะ ไปในเรื่องของการทำงานแต่พอทำงานกลับมาปุ๊บก็อยากจะพักผ่อนอยากจะอยู่บ้านสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการพักผ่อนพักผ่อนได้ค่ะแต่ว่าเห็นไหมว่าบางทีเนี่ยเราอยู่บ้านมากเกินไปเราอาจจะคิดว่าการอยู่บ้าน การนอนหลับพักผ่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ดูแล้วนะมันเหมือนกับชีวิตคุณขาดอะไรไปบางอย่างอยู่บ้านมันก็กลายเป็นมันแค่เปลี่ยนที่ทุกข์อะ ไหนดูซิ ขาดเงิน <laughs> เอ็นดูจังเลยนะขาดเงิน ลองไปหาที่เที่ยวหน่อยไหมเพราะขึ้นมาว่าตอนนี้เราแบบคิดเรื่องเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยจนกลายเป็นว่าชีวิตมันไม่มีความสุข ลองแบบไปหาร้านกาแฟคาเฟ่น่ารักน่ารักก็ได้นะคะ ลองแบบ หากิจกรรมอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอ่ะยิ่งอยู่เฉยๆยิ่งอยู่บ้านเนี่ยยิ่งขี้เกียจแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ทำงานแบบ work from home หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านแบบนี้จะต้อง active จะต้องแบบทำด้วยตัวเองแบบนี้คุณอาจจะต้องแบบพยายามมากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดก็คือว่ามันจะติดขี้เกียจไปพอเราได้พักแบบนี้เราก็จะพักแต่ว่าการพักผ่อนของเรามันดูแล้วมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์เท่าไหร่ถ้าเกิดนอนพักแล้วมันสุขกายสบายใจเนี่ยอันนี้ไม่เถียงแต่นี่คือกลายเป็นว่าเรานอนเราก็ยังรู้สึกยังคิดมากยังวิตกกังวลอยู่หรือบางคนนะคะอยู่บ้านแล้วแทนที่จะหยุดในเรื่องของงานก็ยังคงต้องทำงานต่อไปมันก็เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งญาติพี่น้องไพ่ใบนี้ก็จะขยายเพิ่มเติมได้อีกเนาะมันจะหมายถึงในเรื่องของการทะเลาะกันขัดแย้งกันมีปัญหากันก็ต้องระวังด้วยนะคะญาติพี่น้องจะสร้างความอึดอัดใจหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ให้เราต้องไปรับผิดชอบกับเขานั่นเองค่ะส่วนตำแหน่งความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วไพ่ขึ้นมาคำว่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรชัดเจนนะอยู่กันได้สบายๆอาจจะมีเรื่องเครียดมีในเรื่องของปัญหาการทะเลาะขัดแย้งกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือมีกันแค่2คนเท่านั้นแหละแล้วก็ไพ่ใบนี้มันเป็นหมายเลข16มันคือโสรสมงคลคุณกับเขาเนี่ยมันผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาเยอะละนะคะอาจจะมีในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่าทั้งคู่พยายามที่จะปรับนะคะคือกลายเป็นว่าณตอนนี้ คุณทั้งคู่รับข้อเสียซึ่งกันและกันได้แล้วรู้ว่าบางคนอาจจะมีพฤติกรรม บางอย่างที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตัวเราก็เช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาอาจจะขัดใจกันเพราะเรื่องนี้แต่ว่าพอเป็นณตอนนี้มันกลายเป็นว่า เราปรับเรารับได้พอเรารับข้อเสียกันได้มันเลยอยู่กันได้แบบสบายใจเพราะว่าสิ่งที่นะคะชาวลัคนาราศีมีนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยต้องการที่สุดนะตอนนี้คือความสบายใจการ support ซึ่งกันและกันมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ารอบข้างเนี่ยชีวิตอ่ะมันดูดราม่าซะเหลือเกินนะคะส่วนคนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคนโสดจะมีคนเข้ามาอ้าวคนโสดมีคำว่าชี้นำกับคำว่าสามผ่านถ้าเกิดคุณอยากจะสละโสดแล้วคุณมีในเรื่องของการชอบใครสักคนหนึ่งคุณต้องลุยคุณต้องเดินหน้าคุณต้องเป็นฝ่ายที่จะเดินเกมถ้าเกิดนะคะคุณมัวแต่เขินอายคุณมัวแต่แบบเอ๊ะไม่เอาอะรอคนเข้ามาก่อนมันเป็นไปได้ยากเพราะว่าอันนี้มันจะหมายถึงการเดินหน้าการลุยแล้วก็จะได้เจอคนที่เราถูกใจที่ต้องการนั่นเองนะคะฉะนั้นอยู่เฉยๆไม่สามารถมีคู่ได้ ส่วนนะคะในเรื่องของคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงจะพัฒนาไหม เอ้ยดีนะ ความสัมพันธ์มีโอกาสจะพัฒนาแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้งกันนะคะ แต่ไพ่2ใบนี้ที่เป็นสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือคำว่าน้ำผึ้งพระจันทร์กับคำว่าอุ้มชู เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่มีในเรื่องของการคุยเกิน6เดือนขึ้นไป แล้วเรารอในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเลื่อนขั้น หรือว่าในเรื่องของการที่จะได้บอกกับคนอื่นว่าเราคบหากันแบบจริงจังหรือเป็นแฟนเนี่ย มันมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะคะ ฉะนั้นใครที่เป็นอยู่ในเรทตามที่ปิ๊งบอก แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้อยกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของระยะเวลา แต่คิดว่าถ้าเกิดเป็นไปตามเนี้ยมันก็ขึ้นมามันมีแนวโน้มอยู่แล้ว ดีค่ะ อ้าว ขออีกใบหนึ่ง เห็นไหมคะ เขาก็ไม่มีใคร เขาก็ไม่ได้ไปไหน เขาก็โฟกัสแต่คุณน่ะ แล้วก็มีคุณคนเดียวที่อยู่เคียงข้างเขา แล้วก็ทนเขาได้ <laughs> น่ารักจังเลยนะ พูดถึงนะ นิสัยของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย เขาก็จะมีเสน่ห์ พอปิ๊งไปศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยเนาะ เราก็จะรู้ว่าเขาแบบอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แสดงออกแบบทุกมุมกับทุกๆคน คือคุณเป็นคนที่เหมือนกับพออยู่กับ อีกคนนึง หรืออีกสถานะนึง คุณก็จะเป็นอีกแบบนึง ไม่ได้แบบเป็นตัวเองอย่างชัดเจน ฉะนั้นมันก็จะมีมุมบางมุมอะไรบางอย่างที่คนอื่นคาดไม่ถึงว่า เฮ้ย เวลาตอนที่มีความรักเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนหรือแม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยเพื่อนหรือคนรอบข้างอาจจะแปลกใจก็ได้ว่าเฮ้ยมีมุมนี้ด้วยเหรอเป็นแบบนี้ด้วยเหรอมันมีอาการแบบนี้มีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> มา คุยเรื่องต่อไปกันนะคะ สุขภาพกันนิดนึงนะคะตำแหน่งมรณะค่ะ เรามาพูดถึงสุขภาพ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของสายตาค่ะนะคะ มีปัญหาเรื่องสายตาแน่นอน บางคนอาจจะมีภาวะสายตาสั้นสายตายาว แล้วก็นอกเหนือจากนี้ขยายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สุขภาพจะมีปัญหาอะไร ระบบน้ำระบบเลือดมีปัญหาแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีในเรื่องของการตรวจแล้วก็กังวลนะคะว่าจะมีในเรื่องของเกณฑ์การผ่าตัดไหม มีในเรื่องของเกณฑ์การผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าผ่าตัดแล้วนะคะ หรือว่าการรักษาโดยการที่แบบจะต้องมีการผ่ามีการทำอะไรที่เกี่ยวกับร่างกายตัวเองเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นแบบไหนคำว่าขึ้นเครื่องมันดีนะ แปลว่ามันอาจจะเป็นการรักษาที่เห็นผลเร็ว ฉะนั้นใครแบบบางคนนะที่มีในเรื่องของโรคบางอย่างอยู่ที่แบบกำลังลังเลว่าเอ๊ะจะทำหรือไม่ทำดี เอ๊ะหมอบอกว่าให้กินยาไปก่อนอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดสมมติว่าผ่าได้ทำอะไรได้ก็ทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ส่วนนะคะต่อมาค่ะ ก็คือเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่นะ เมตตาอุปถัมภ์ดูแล้วก็คือผู้ใหญ่ไม่ค่อยเมตตาอุปถัมภ์เท่าไหร่ สิ่งที่เป็นตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองของเราเนี่ยคือหมาหัวเน่า คือปิ๊งไม่ได้มองว่าเสีย แต่ปิ๊งมองว่าคุณน่ะเห็นศักยภาพตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองขนาดไหน ถ้าเกิดคุณน่ะเป็นคนที่มั่นใจตัวเอง แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากพอ คุณเชื่อไหมว่าโลกของความคิดน่ะมันจะเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนรอบข้าง เปลี่ยนมุมมองที่คุณมองกับตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณท้อคุณบอกไปเลยนะคะ ย้อนกลับไปภาพความสำเร็จเก่าๆ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยขนาดไหนผุดมันขึ้นมา คุณเก่งมากกว่าที่คุณคิด อย่าด้อยค่านะคะ อย่าด้อยค่าตัวเอง แล้วก็อย่าหน่อยนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูนิดนึงแล้วกันทำบุญนะ ทำบุญเกี่ยวกับกล้วยก็ให้อาหารนะให้อาหารช้างให้อาหารสัตว์อย่างเงี้ยได้หรือว่าบางคนอาจจะแบบ ไปที่ที่แบบมีลิงเยอะๆก็ได้นะคะหรือนะคะมองอีกมุมนึงก็คือเป็นในเรื่องของการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยการถวายอะไรถวายกล้วยนะคะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของ ความตายได้ ตามหน้าไพ่ตามนี้เลยนะคะต้องแบบเซ็นเซอร์นิดนึงเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะเซนซิทีฟเกินไป ส่วนนะคะโชคลาภมีไหมขอดูนิดนึงโชคลาภมีแน่นอนโชคลาภจะมาจากเด็กด้วยนะสื่อนำโชคของคุณจะมาจากเด็กค่ะหรือว่าจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสายกุมารแล้วมีกุมารอยู่ลองดูแล้วกันนะคะส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่ค่ะ หยิบให้2เลขแล้วกันนะ เลขนำโชคจากหน้าไพ่ค่ะมีเลขอะไรบ้าง62ค่ะและ87ค่ะดูนะ62และ87ค่ะก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนถ้าเกิดใครเนี่ยฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจจริตตรงกันอยากติดตามแล้วมาดูเพิ่มเติมก็ สามารถทำได้นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ